รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คณะของเรานะครับได้เดินทางมายังจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพราะเราได้เห็นว่าที่นี่มีงานสำคัญครับงานที่ยิ่งใหญ่และสืบทอดกันมาหลายปีเลยนะครับนั่นก็คืองานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับมาดูเรื่องราวของประวัติศาสตร์แล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรงนั่นก็คือสายมูเตลูครับ ในระหว่างที่ท่านทำท่านก็จะบริกรรมคาถาความเป็นมงคลลงไปด้วยนะฮะ และทริปนี้เป็นทริปที่พิเศษเลยนะครับเราได้มีการล่องเรือด้วยครับล่องเรือไปยังคลองลัดมะยมนะครับเพื่อจะไปเที่ยวชมนะครับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่สองฝั่งของคลองแห่งนี้ และที่ไหนคือที่สุดของเมืองไทยเราจะไป Top of Thai ครับ
เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โปรพิเศษแห่งปีครบรอบ 16 ปี Funny Trip Holiday ขอเชิญทุกท่านร่วมทริปไปกับเรา อิตาลี สวิส 7 วัน 4 คืน เปิดแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของ 2 ประเทศ เวนิสเมเตร เกาะเวนิส อุทยานเทือกเขาโดโลไมต์ทะเลสาบ มิซูรีนา ทะเลสาบเบรียส ออติเซ โบซาโน มิลาน กริลเดวาล เลาเทนบรุนเนน อินเทอร์ลเกน รถไฟสายโรแมนติก ZB แองเกิลเบิร์ก ลูเซิร์น น้ำตกไรส์ ซูริก ราคา 59,900 บาท เดินทางวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 6 มิถุนายน 5 ถึง 11 มิถุนายน 7 ถึง 13 สิงหาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02 896 1001-2 Line ID @funnytrip หรือเข้าชมเว็บไซต์มีโปรแกรมให้เลือกอีกมากมายที่ www.funnytripholiday.com
จากเรื่องราวในอดีตนะครับเราเดินมาอีกไม่ไกลนะครับเราก็จะมาเจอแลนด์มาร์คใหม่นะครับของชาวกาญจนบุรีครับเป็นจุดท่องเที่ยวใหม่ที่ใครมากาญจนบุรีแล้วก็จะต้องขึ้นไปยังสกายวอล์กแห่งนี้ครับสกายวอล์กแห่งนี้นะครับมีความสูงไม่มากครับแค่150 เมตรเท่านั้นเองแต่จุดที่สวยของสกายวอล์กแห่งนี้นั่นก็คือการเดินบนกระจกเหนือผิวน้ำนะครับลำน้ำที่เราได้เห็นนะครับมีการผสมกันระหว่าง2แม่น้ำครับนั่นก็คือแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อยซึ่งไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำแม่กลองทำให้คนที่ขึ้นไปข้างบนสกายวอล์กนอกจากได้รับความตื่นเต้นแล้วนะครับยังได้รับชมทัศนียภาพของลำน้ำทั้ง3สายนี้ด้วยครับ คณะของเรานะครับได้เดินทางมายังจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพราะเราได้เห็นว่าที่นี่มีงานสำคัญครับงานที่ยิ่งใหญ่และสืบทอดกันมาหลายปีเลยนะครับนั่นก็คืองานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควจุดมุ่งหมายของเราคือการมาชมโชว์ในครั้งนี้ครับ การชมโชว์ในครั้งนี้ของเราเรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆครับเพราะว่าอัศจรรย์ที่เตรียมไว้ให้คณะของเรานั่งเราได้มองเห็นเวทีได้อย่างใกล้ชิดครับและทางด้านขวาของเวทีนะครับเราจะได้เห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของกาญจนบุรีและคนทั่วโลกรู้จักนะครับในยุคของสงครามโลกครั้งที่2ครับสะพานแห่งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการแสดงแสงสีเสียงในกาญจนบุรีนะครับทำให้เราระลึกถึงความหลังครั้งในสมัยที่มีการทิ้งระเบิดลงมายังสะพานแห่งนี้ครับหรืออีกงานหนึ่งเขาเรียกกันว่างานระเบิดสะพานครับ
ภาพแห่งรอยอดีต ที่เกิดขึ้นณสะพานมรณะแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี สะพาน ที่ถูกสร้างขึ้นมา จากหยดน้ำตา และชีวิตของข้าทุกคน มันคือผลงานที่ต้องแลกมาด้วยความทุกข์ระทม อย่างแสนสาหัส จนยากที่จะพลันพรรณนาออกมาได้ สงคราม มันคือบ่อเกิดแห่งหายนะ บ่อเกิดแห่งความสูญเสีย คงไม่มีผู้ใดที่อาจปรารถนาให้ปรากฏขึ้น เพราะสงครามเปรียบเสมือนท้องฟ้าที่ร้องรบคำราม และมักจะสะเทือนมาถึงแดนดินอยู่เสมอ
คณะของเรานะครับได้ชมการแสดงบนเวทีประกอบกับการแสดงที่สะพานนะครับทำให้เราได้รับทราบถึงบรรยากาศในยุคของสงครามได้อย่างชัดเจนเลยครับและอีกสิ่งหนึ่งในการแสดงบนเวทีนะครับได้มีการแสดงเรื่องราวของหมอบุญผ่องครับถ้าใครไม่ได้รับรู้เรื่องของหมอบุญผ่องมาก่อนอาจจะรู้สึกงงๆครับว่านี่คือใครแสดงเรื่องอะไรกันแต่โชคดีครับที่คณะของเราได้มีการพูดคุยและให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของหมอบุญผ่องมาก่อนหน้านี้แล้วทำให้คณะทัวร์ของเราดูด้วยความเข้าใจประทับใจบางท่านแอบน้ำตาไหลเลยครับ
ยารักษาโรค และพืชผักผลไม้ต่างๆ
ก็เป็นอย่างที่คุณเห็นนี่เลยครับ ชีวิตเชลยศึกทุกคน ต้องอยู่อย่างยากลำบาก อาหารก็อดมื้อกินมื้อ
ถึงอย่างไรก็ตาม แม้จะมีอุปสรรคที่เกิดขึ้น ในระหว่างการจัดสร้างเส้นทางสายมรณะไปต่างๆนานา แต่ท้ายที่สุดการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควก็ประสบความสำเร็จในที่สุด หลังจากนั้น สะพานข้ามแม่น้ำแคว ได้ถูกปิดใช้การมาเป็นระยะเวลาเกือบ1 ปี จนกระทั่งในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2487 ฝูงบินของฝ่ายสัมพันธมิตรได้เข้าโจมตีเพื่อทำลายสะพานแห่งนี้อีกครั้ง จนในที่สุดจักรพรรดิญี่ปุ่นจึงออกประกาศพ่ายแพ้ต่อสงครามครั้งนั้น เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2488
จงหยุดสงครามความอำมหิต จงสะพานเชื่อมใจให้ใกล้ชิด จงน้ำแควใสสนิทดั่งน้ำใจ สันติวิธีคือวิถีสันติธรรม สงครามมิอาจนำสันติได้ จงวิถีสันติธรรมอาอำไพ เป็นดอกไม้ในใจคน ทุกคนเทิน
แม้กาลเวลาได้ชะล้างร่องรอยหลักฐานให้เลือนลางเปลี่ยนแปลงไป แต่ความภาคภูมิใจของคนจังหวัดกาญจนบุรี ยังคงเปี่ยมล้นไม่มีวันลบเลือน
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ และนี่คือการแสดงแสงเสียงชุดแม่น้ำแควรำลึกสะพานสันติภาพนั่นเองครับ ขอบคุณค่ะ
เราจะไปเที่ยวกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับทำอะไรเอ่ยนะครับกำลังตอบลูกค้านะครับปัจจุบันนี้ธุรกิจออนไลน์นะครับเข้ามามีบทบาทเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหารทานนะครับหรือช้อปปิ้งออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น category ต่างๆนะครับสุขภาพความงามนะครับหรือเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่ย้ายมาอยู่ในมือถือหรือสมาร์ทโฟนหมดแล้วนะครับวันนี้อายาคอร์ปอเรชั่นครับมีเรื่องราวดีๆนะครับจากที่เราบริหารธุรกิจมาตลอด 21 ปีนะครับพัฒนาในรูปแบบธุรกิจนะครับสู่แพลตฟอร์มออนไลน์จนประสบความสำเร็จมีแบรนด์ที่อยู่กับเราเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์มากกว่า 7 หลักหลายแบรนด์ด้วยกันนะครับวันนี้ครับเราเลยรวบรวมความรู้ทั้งหมดครับแบ่งปันสิ่งดีๆสู่สังคมครับเปิดหลักสูตรนะครับสำหรับใครก็แล้วแต่นะครับที่สนใจนะครับอยากจะทำธุรกิจออนไลน์ที่เริ่มต้นแบบถูกที่ถูกเวลาถูกโอกาสนะครับและที่สำคัญมากๆเลยก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเดี๋ยวก่อนครับไม่ต้องระวังนะครับว่าเราจะชวนคุณมาซื้อของนะครับหรือจะต้องลงทุนหรือจะต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่มีค่ารถมาหาเรานะครับแค่นั้นก็เพียงพอแล้วล้อเล่นนะครับก็คือเรามีความพร้อมในเรื่องของมอบสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับสังคมครับวันนี้ขอบคุณช่อง 5 ครับขอบคุณรายการ Talk of Thai ครับที่ให้โอกาสบริษัทอายาคอร์ปอเรชั่นมาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับเรามีหลักสูตรออนไลน์ที่เริ่มสอนคนที่ไม่เป็นเลยในธุรกิจไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือแม่บ้านที่อยู่ที่บ้านนะครับแล้วอยากมีรายได้จริงๆนะครับประสบความสำเร็จจริงๆง่ายๆที่บ้านนะครับผมมีลูกศิษย์นะครับที่มาเรียนกับผมเนี่ยตอนนี้นะครับอายุ 70 ปีแล้วมีรายได้มากกว่าวันละ 800 ถึง 2,000 บาทแล้วนะครับจากการมาเรียนรู้วิธีการทำง่ายๆและได้จริงนะครับหลักสูตรนี้จัดขึ้นเร็วๆนี้ครับสำรองที่นั่นผ่าน Line ID หรือข้อมูลติดต่อที่ขึ้นในตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในหลักสูตรพร้อมกับผมและทีมโปรแกรมเมอร์อีกหลายท่านนะครับที่รวบรวมหลักสูตรที่สั้นง่ายสบายและทำได้จริงพิสูจน์มาแล้วนะครับเชิญท่านมาพิสูจน์หลักสูตรนี้ด้วยตัวเองครับแล้วพบกันในความสำเร็จครับสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นัดอยู่ที่คลองดำเนินสะดวกค่ะ ชิลมากๆ สบายมากๆ และที่สำคัญค่ะ เป็นการทานอาหารเย็นนะคะ กับการล่องเรือแบบนี้กับไกด์กบค่ะ
กับไก่กบสวัสดีครับสวัสดีครับ บรรยากาศแบบนี้มันจะกลับมา
ค่ะ
เพื่อให้เราได้มาหวนระลึกถึงการเป็นดำเนินสะดวกในอดีต
อืม ตอนนี้เราย้อนอดีตกลับมานะคะ
ครับ
ให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทริปนี้ห้ามพลาดนะคะ 2 วัน 1 คืนค่ะ จะเป็นทริปพิเศษมากๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นค่ะ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ยังไม่มีใครทำนะ เพราะอย่างที่พี่กบบอกเลยค่ะ ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ ก็คือเกิดขึ้นในอดีตค่ะ เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โปรพิเศษแห่งปีครบรอบ 16 ปี Funny Trip Holiday ขอเชิญทุกท่านร่วมทริปไปกับเรา อิตาลี สวิส 7 วัน 4 คืน เปิดแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของ 2 ประเทศ เวนิสเมเตร เกาะเวนิส อุทยานเทือกเขาโดโลไมต์ทะเลสาบ มิซูรีนา ทะเลสาบเบรียส ออติเซ โบซาโน มิลาน กริลเดวาล เลาเทนบรุนเนน อินเทอร์ลเกน รถไฟสายโรแมนติก ZB แองเกิลเบิร์ก ลูเซิร์น น้ำตกไรส์ ซูริก ราคา 59,900 บาท เดินทางวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 6 มิถุนายน 5 ถึง 11 มิถุนายน 7 ถึง 13 สิงหาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02 896 1001 ถึง 2 Line ID @funnytrip หรือเข้าชมเว็บไซต์มีโปรแกรมให้เลือกอีกมากมายที่ www.funnytripholiday.com
และคณะของเรานะครับได้มีโอกาสเข้าไปรับประทานอาหารกันในร้านอาหารที่อยู่ในมุมโค้งของแม่น้ำความงดงามของสายน้ำที่นี่คือร้านคีรีธาราริเวอร์ไซด์ครับ และนอกจากนั้นบรรยากาศร้านแห่งนี้อยากนำเสนอเลยครับเพราะที่นี่มีความงดงามเข้ากันกับธรรมชาติจนทำให้ร้านอาหารแห่งนี้นะครับเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจชมทัศนียภาพที่สวยงามอย่างแท้จริงเลยครับ
SME Restart.
และเทรนด์การท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับนอกจากเราได้มาสัมผัสธรรมชาตินะครับมาดูเรื่องราวของประวัติศาสตร์แล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรงนั่นก็คือสายมูเตลูครับ ครั้งนี้เราเลือกที่จะเดินทางไปยังวัดใหม่สุประดิษฐารามนะครับอยู่แถวๆนครชัยศรีนี่เองนะครับเป็นวัดเก่าแก่ของนครปฐมเลยครับภายในวัดตอนนี้นะครับได้สร้างสิ่งก่อสร้างนะครับหรือศาสนสถานและรวมถึงรูปเคารพต่างๆนะครับจนทำให้เราเข้าไปกราบไหว้และสร้างกำลังใจให้เราได้อย่างมากเลยครับ โดยวัดแห่งนี้นะครับเราจะเข้าไปกราบสักการะพระศิวลีครับพระศิวลีตามความเชื่อของคนไทยเรานะครับเป็นพระปางที่ไม่อดนะครับมีกินมีใช้ตลอดครับเพราะมีทั้งกาน้ำนะครับมีกรดนะครับมีร่มนะครับรวมถึงมีบาตรด้วยครับการเดินทางไปที่ไหนเมื่อมีบาตรนะครับมีคนอุดหนุนจุนเจือมีคนใส่บาตรนะครับจะทำให้เรามีกินมีใช้ไปตลอดเลยครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมมายืนอยู่บริเวณพระศิวลีองค์ใหญ่ครับ ภายในวิหารแห่งนี้นะครับก็ได้มีการประดิษฐานพระศิวลีองค์ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายรูปเคารพเลยครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะพาท่านไปทำเลยก็คือการลงณหน้าทองเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมครับขั้นตอนของเขาก็คือเราจะเข้าไปที่วิหารแห่งนี้แล้วไปจับบัตรคิวกันครับ
และจุดเด่นของวัดนี้นะครับที่สร้างแรงดึงดูดให้คนมาที่นี่นั่นก็คือการลงณหน้าทองครับการลงณหน้าทองคืออะไรครับนั่นก็คือการนำสิ่งของที่มีค่านะครับมาแปะไว้บนศีรษะของเราหรือใบหน้าของเราแล้วลงเจิมด้วยคาถานะครับตามความเชื่อของคนไทยของเราเรียกว่าเป็นการสร้างเมตตามหานิยมครับ
และหลังจากที่แปะแผ่นทองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเคล็ดลับวิชาหรือเคล็ดลับความเป็นมงคลนั่นก็คือหลวงพี่นะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับก็ทำการจานนะครับแล้วก็ลงยันต์ นะครับเพื่อให้เกิดความเป็นมงคล ในระหว่างที่ท่านทำท่านก็จะบริกรรมคาถาความเป็นมงคลลงไปด้วยนะฮะ
นอกจากทำหน้าทองแล้วนะครับ ก็ยังทำสาลิกาลิ้นทองด้วย รวมถึงที่นี่ครับยังทำมือสีทองด้วยนะครับ
และท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมรับเงินรับทองไปที่เรียบร้อยนะครับทองอยู่ในฝ่ามือผมแล้วนะครับ แล้วก็ ที่ลิ้นนะครับก็เขาบอกว่าเป็นทองคำ 100% สามารถกินได้ แล้วตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาเติม เพิ่มคาถา
จ้า เกิดมาอะไรคะ
เกิดวันพุธครับกลางวัน
สเทวา เสด็จลงมาเปิดโชคลาภวาสนาบารมี นะเศรษฐีเปิดเศรษฐีผู้ถูก เศรษฐียะเศรษฐี รับเงินมือซ้าย รับเงินมือขวา โชคลาภเปิด ดวงเศรษฐีเปิดเปิดงานเปิดเงินเปิดโชคเปิดลาภรวยรวย กับมาลี อ่ะไปรวยกัน
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดที่เขาเรียกว่าทอกเรโลนะครับ เดี๋ยวไกด์ของเราเนี่ยเขาจะพาเราไป ถ่ายรูปกับหอไอเฟลนะครับ และเป็นจุดชมวิวที่เห็นหอไอเฟลได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบน ความสูงที่ไกด์เขาพูดมาประมาณ 320 เมตร เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตัวอาคารเหล่านี้เนี่ยที่พวกเราเห็นเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำเป็น museum เป็นพิพิธภัณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับนี่เราก็มาถึงบริเวณจุดที่เราถ่ายรูปเห็นหอไอเฟลทั้งหลังเลยความสูง 320 เมตร ไกด์เขาบอกว่าไงป่ะก็บอกว่าหอไอเฟลเนี่ยเปรียบเหมือนกับ ผู้หญิงสวยคนหนึ่งนะแต่ผู้หญิงคนนี้จะต้องดูที่ประมาณ 100 เมตรนะครับ น้องนัทรู้ไหมครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือที่ชื่อว่าบาโตมุส
ค่ะ อ
เมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าบาโตมุส
๋อ ค่ะ
ก็มาปารีสแล้วเนี่ย พลาดไม่ได้คือการล่องเรือ
โอ้โหอย่างนี้วิวสวยแน่ๆเลย
ใช่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ ชั่วโมงหนึ่งเนาะที่สำคัญเลยรู้สึกว่าเราได้วิวหอไอเฟลด้วยนะคะฝั่งนี้
ถูกต้องเมื่อกี้เขาพาเราไปถ่ายรูปที่จุดหนึ่งใช่ไหมจุดชมวิว
อ๋อ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าวิวที่นี่เขาสวยมากๆโอเคไปกันเลย
เรือใกล้ออกแล้วเดี๋ยวเราไปล่องเรือกันดีกว่าเดี๋ยวจะ พาไปดูรูปที่สวย
โอเคค่ะ
ไปเลยครับไป มากรุงปารีสแล้วเนี่ยก็ ต้องมีโอกาสนะครับที่จะต้องได้ล่องเรือชมความสวยงามสองฝั่งของแม่น้ำแซน นะครับเราจะได้เห็นสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นหอไอเฟลใกล้ๆนะครับลอดใต้สะพานที่สวยงามที่สุดในบรรดา 35 สะพานข้ามแม่น้ำแซนที่ชื่อว่าสะพานอเล็กซานเดอร์ไปจนถึงเกาะกลางแม่น้ำแซนที่ชื่อว่าอิลเดลาซิเต้ได้เห็น พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะครับพระที่นั่งอนันตสมาคมเดี๋ยวจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศสวยงามให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
เราจะไปเที่ยวกัน
บริษัทโรมิโอโวยาชบริการจัดทัวร์ท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ เดินทางทุกครั้งต้องมั่นใจ ไว้ใจให้เราดูแลคุณ ทุกวัตถุประสงค์ของการเดินทางให้เราดูแลคุณ จะศึกษาดูงานทั่วโลกท่องเที่ยวสบายใจ มีความสุขสนุกสุดเหวี่ยง สร้าง team building ฟินฟินบินตรงศัลยกรรมเกาหลี จับคู่ธุรกิจ Business Matching ไปแบบกรุ๊ปไปแบบส่วนตัว ทัวร์ไฟไหม้ทัวร์ในประเทศ ทัวร์ต่างประเทศ คิดจะเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาชดูแลคุณ รออะไรโทรเลย 089 666 0222 089 666 0222
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดูแลคุณ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โปรพิเศษแห่งปีครบรอบ 16 ปี Funny Trip Holiday ขอเชิญทุกท่านร่วมทริปไปกับเรา อิตาลี สวิส 7 วัน 4 คืน เปิดแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของ 2 ประเทศ เวนิสเมเตร เกาะเวนิส อุทยานเทือกเขาโดโลไมต์ทะเลสาบ มิซูรีนา ทะเลสาบเบรียส ออติเซ โบซาโน มิลาน กริลเดวัล เลาเทนบรุนเนน อินเทอร์ลเกน รถไฟสายโรแมนติก ZB แองเกิลเบิร์ก ลูเซิร์น น้ำตกไรส์ ซูริก ราคา 59,900 บาท เดินทางวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 6 มิถุนายน 5 ถึง 11 มิถุนายน 7 ถึง 13 สิงหาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02 896 1001-2 Line ID @funnytrip หรือเข้าชมเว็บไซต์มีโปรแกรมให้เลือกอีกมากมายที่ www.funnytripholiday.com
นอกจากสายมูเตลูแล้วนะครับ ความเชื่อความศรัทธาที่สร้างกำลังใจให้กับเราได้แล้ว อีกหนึ่งกระแสการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือการท่องเที่ยวชุมชนครับ ในครั้งนี้เราจะพาท่านไปเที่ยวชมยังตลาดน้ำคลองรัดมะยมครับ ตลาดน้ำแห่งนี้ล้มลุกคลุกคลานมาอย่างมากนะครับ ไม่ใช่เปิดปุ๊บประสบความสำเร็จเลย แต่ด้วยความตั้งใจจริงของผู้นำและผู้ตามที่เป็นชาวบ้านนะครับ ก็ได้รวมตัวกันอย่างไม่ย่อท้อ พยายามนำสิ่งดีๆของชุมชน ด้วยชาวบ้านนะครับที่นำผลผลิตของตัวเองมาขายกันแบบสดๆนะครับ หรือมาแปรรูปเพื่อขายยังนักท่องเที่ยวทำให้ตลาดแห่งนี้มีเอกลักษณ์จนทำให้นักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาเที่ยวในตลาดแห่งนี้กันแบบไม่ขาดสายเลยครับและสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวในตลาดแห่งนี้นั่นก็คือของกินครับ ของกินที่มีความหลากหลายมากๆครับ และแต่ละอย่างนะครับมีความเป็นพรีเมียมในตัวด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเรามาเที่ยวตลาดน้ำเราจะเจออาหาร เจอขนมที่มีความสะอาด มีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีความอร่อย ขนาดนี้อยู่ในตลาดน้ำด้วยครับ
แต่จากวันนั้นถึงวันนี้ถ้าไม่ได้ผู้นำอย่างนี้ จะไม่มีวันนี้ให้เราชมตบมือดังๆให้ท่านเลยครับ
และทริปนี้เป็นทริปที่พิเศษเลยนะครับ เราได้มีการล่องเรือด้วยครับ ล่องเรือไปยังคลองรัดมะยมนะครับ เพื่อจะไปเที่ยวชมนะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่สองฝั่งของคลองแห่งนี้ และจุดหมายปลายทางที่เราพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือไปแวะชมสวนกล้วยไม้ครับ สวนกล้วยไม้แห่งนี้นะครับ เดิมทีก็เป็นสวนกล้วยไม้ของชาวบ้านที่ปลูกเพื่อขายนะครับ ทั้งในชุมชนเองและตัดขายยังต่างประเทศครับ แต่ตอนนี้ครับเจ้าของสวนได้เปิดให้เป็นสวนของการท่องเที่ยว ทำให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้แวะเข้ามาเที่ยวชม ยังสวนแห่งนี้ นอกจากได้ความรู้แล้ว เรายังสามารถที่จะซื้อกล้วยไม้กลับไปเป็นที่ระลึก และไปปลูกต่อที่บ้านได้เลยครับ และเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเที่ยวกับเราแบบนี้ ไปเจอประสบการณ์ร่วมกันแบบนี้ Top of Thai ของเรามีเส้นทางการท่องเที่ยวให้ท่านเลือกทุกเดือนเลยครับ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารของเรานะครับ ทาง YouTube Facebook และรวมถึง LINE นะครับ Top of Thai เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารของเรา และสามารถติดต่อกับทีมงานของเราได้อย่างใกล้ชิดครับ
เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน